จงรักซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปัน จงรักซึ่งกันและกัน ดังที่เรารักท่าน
พี่น้องที่รัก เราเคยได้ยินคำกล่าวที่บอกว่า อย่าตัดสินหนังสือจากปก อย่าตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก ในสมัยที่พระเยซูคริสต์เจ้าออกเทศนาสั่งสอน พระองค์ก็มียุงรำคาญ ตัวอิจฉา คอยที่จะตามจิกตามกัดพระองค์อยู่ตลอดเวลา ยุงรำคาญกลุ่มนี้ก็คือพวกฟาริสี พวกฟาริสีเป็นใครพี่น้อง พวกฟาริสีนั้น ถ้าจัดลำดับในสังคมถือว่าเป็นพวกที่มีหน้ามีตาในสังคมนะ เป็นพวกที่มีความรู้ และเป็นพวกที่ ถือธรรมเนียม ปฏิบัติที่เคร่งครัดแทบจะทุกตัวอักษร แล้วก็ตามจิกตามกัด คนอื่นที่ไม่ถือธรรมเนียมปฏิบัติ แบบที่เขาปฏิบัติ แต่ว่าพวกฟาริสีเหล่านี้ เป็นพวกที่ ปฏิบัติ บทบัญญัติ แต่เพียงภายนอก ปฏิบัติให้คนอื่น เห็น เพื่อว่าจะได้ชื่นชมเขา แต่จริงๆแล้วภายในเวลาที่เขามา ประกอบพิธีเวลาที่เขามาสวดภาวนาในวัดในโบสถ์ เขาก็มาเพียงการประกอบพิธี มาร่วมพิธีเฉยๆ เพราะฉะนั้นเขาปฏิบัติศาสนาในระดับ พิธีกรรม แต่ไม่ใช่ปฏิบัติศาสนาในระดับคุณค่า นะพี่น้องพี่น้องตั้งใจฟังดีๆ ปฏิบัติศาสนาในระดับพิธีกรรม ถึงเวลา วันสะบาโต ถึงเวลาสวดภาวนา ถึงเวลาอ่านพระคัมภีร์ เขาก็ทำ แต่ว่ามันไม่ได้ลงลึก ไปถึง จิตใจของเขา เพราะฉะนั้นการ ที่พวกฟาริสีทำแบบเนี้ย ทำแบบเนี้ย ก็คือ เน้นเฉพาะภายนอก เพราะฉะนั้นวันนี้พวกฟาริสีก็ตามจิกตามกัดพระเยซูคริสต์เจ้า โดยไปจับผิด ว่าดูสิ ตามธรรมเนียมของชาวยิวแล้ว เวลาจะรับประทานอาหาร หรือเวลากลับมาจากตลาด มาจากนอกบ้าน ก่อนที่จะรับประทานอาหารจะต้องชำระตัว จะต้องล้างมือ แต่วันนี้ ไม่รู้ว่าอัครสาวกขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้ล้างมือจริงหรือเปล่า แต่วันนี้ฟาริสี ได้ ตำหนิศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ว่า รับประทานอาหารโดยที่ไม่ได้ล้างมือ ใช้ถ้วยชามโดยที่ไม่ได้ทำความสะอาดก่อน พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็รู้ รู้ว่าโอเคเพื่อสุขอนามัยเนี่ย จำเป็นต้องล้างมือล่ะ จำเป็นต้องล้างชาม จำเป็นต้องล้างถ้วย จำเป็นต้องอาบน้ำชำระร่างกาย แต่ว่าสิ่งที่พระองค์ ให้ความสำคัญมากกว่าล้างมือ ล้างชาม ล้างภาชนะทองเหลือง ก็คือการที่จะต้องล้างใจ เห็นไหมครับ เพราะนั้นวันนี้สิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์พูดว่ายังไง พระองค์บอกว่า นะ สิ่งที่มาจากภายนอก จากการที่ทานข้าวไม่ได้ล้างมือ อาจจะมี เชื้อโรค อาจจะมีสิ่งสกปรก จากภายนอก เข้าไปในร่างกายเนี่ย สิ่งเนี้ยไม่ได้ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ถ้าพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่ง ยิ่งชัด บอกว่าสิ่งเนี้ยเข้าไปในกระเพาะอาหาร แล้วถูกย่อยเสร็จ ก็ถ่ายออกมา ในส้วม ในห้องน้ำ ไม่เห็นมันได้ทำให้มนุษย์เป็นมลทินเลย แต่พระเยซูคริสต์เจ้าพูดลึก แล้วก็พูดชัด ว่า สิ่งที่จะต้องสนใจ และชำระนั้น ไม่ใช่แค่มือ แต่จะต้องสนใจ เรื่องของจิตใจ เพราะว่าจิตใจเนี่ยเป็นอะไร เป็นต้นเหตุ ของความชั่วร้ายทุกชนิด เพราะว่าจิตใจนั้นเป็นต้นเหตุของอะไรพี่น้อง จากภายในคือจากใจมนุษย์นั้นเป็นที่มาของความคิดชั่วร้าย พี่น้องลองไต่ตรองดูนะ เป็นที่มาของความคิดชั่วร้าย การประพฤติผิดทางเพศ การลักขโมย การฆ่าคน การมีชู้ ความโลภ การทำร้าย การฉ้อโกง การสัมสอน ความอิจฉา การใส่ร้าย ความหยิ่งยโส ความโง่เขลา สิ่งชั่วร้ายทั้งหมดนี้ออกมาจากภายใน ออกมาจากใจ และทำให้มนุษย์เป็นมลทิน พระเยซูคริสต์เจ้าย้อนสอนเลยนะ และเราลองดูว่าระหว่างพระเยซูคริสต์เจ้ากับฟาริสีเนี่ยใครลึกกว่ากัน ฟาริสีบอกสิ่งที่สำคัญคือ ต้องล้างมือ อย่าให้สิ่งสกปรกภายนอกเข้าไปในร่างกาย แต่สำหรับพระเยซูคริสต์เจ้า สิ่งที่สำคัญก็คือต้องล้างใจ เพราะว่าความชั่วร้ายทั้งหมดนั้นออกมาจากภายใน คนละเรื่องเลยนะ คนละเรื่องเลย นั่นแสดงว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นให้ความสำคัญกับจิตใจ ตอนนี้เรามาดูว่าจิตใจนั้นสำคัญอย่างไรพี่น้อง สำคัญอย่างไร เราได้ยินคำกล่าวที่บอกว่า ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว เวลาที่เรามีความทุกข์เนี่ยนะครับพี่น้อง ระหว่างทุกข์กายกับทุกข์ใจเนี่ย หรือระหว่างเจ็บกายกับเจ็บใจเนี่ย พี่น้องคิดว่าอันไหน มันเป็นความทุกข์ อันไหนมันเป็นความเจ็บ ที่เจ็บจริงๆ ทุกข์จริงๆ และเป็นสาเหตุแห่งทุกข์ สำหรับคุณพ่อเอง คุณพ่อคิดว่า ถ้าทุกข์กายเนี่ยนะ อย่างเช่น อ่ะ ทุกข์กาย เพราะว่าเราหิว เรากินข้าวก็หาย แต่ทุกข์ใจเนี่ยสำคัญมาก ทุกข์ใจเนี่ยมันบั่นทอนทุกอย่าง เพราะฉะนั้น ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ทำไมจึงบอกแบบนี้ เพราะว่าถ้าใจ มัน คิดแบบไหน ถ้าใจมันมีแนวโน้มแบบไหน มันก็จะทำให้กายเป็นแบบนั้น ที่เราบอกว่าใจนั้นเป็นหางเสือ ส่วนกายนั้นเป็นเหมือนเรือ ถ้าใจตรงใจซื่อใจดี ใจกุศล ก็จะทำให้กายนั้น ซื่อตรง ทำกุศล เห็นไหมครับ ทำกุศล หรือถ้าเปรียบเทียบกับคอมพิวเตอร์ในสมัยนี้ ใจก็เปรียบเหมือนกับ ซอฟต์แวร์ ส่วนกายนั้นเปรียบเหมือนกับฮาร์ดแวร์ คอมพิวเตอร์จะทำงานได้หรือไม่ได้ ไม่ใช่มีเพียงฮาร์ดแวร์ แต่จำเป็นต้องมีซอฟต์แวร์ เห็นไหมครับ ถ้าเปรียบเทียบอย่างนี้เราจึงรู้เลยว่า โอ้โห ใจนั้นสำคัญ ซอฟต์แวร์สำคัญฉันใด ใจก็สำคัญฉันนั้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ต้องการเน้นในวันนี้ ก็คือต้องการเน้นความสำคัญของจิตใจ เพราะว่าจิตใจนั้นเป็นศูนย์บัญชาการ ที่จะควบคุม ทำให้ร่างกายนั้น เป็นไปตามที่ใจอยู่ในสถานะใด ถ้าใจโลภ มันก็จะทำให้กายนั้นโลภไปด้วย แสวงหาผลประโยชน์ ลักขโมย ยักยอก ขี้โกง คอร์รัปชัน เรียกเงินทอน นี่คือใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ประการที่สองก็คือว่า ใจที่ได้รับการอบรมด้วยธรรมะ ใจนั้นจะมีมโนธรรม เรื่องนี้สำคัญนะพี่น้อง เรื่องมโนธรรม มโน มโนแปลว่าใจ ธรรมก็คือธรรมะคุณความดี คำว่ามโนธรรม สำหรับศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก เราถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในมนุษย์ มโนธรรมคือเสียงที่เตือนเรา เตือนเรา ชี้นำเรา ถ้าหากว่าคนที่ได้รับการอบรมด้วยธรรมะ จนมีเสียงมโนธรรมที่ดัง เวลาที่คิดจะทำอะไรนอกลู่นอกทาง เสียงภายในนั้น มันจะเตือนว่าไม่ถูกนะ ไม่ใช่นะ ไม่ควรนะ อย่าทำนะ และถ้าเสียงมโนธรรมมันดัง จนกระทั่งว่ามันสามารถที่จะชักจูงให้คนคนนั้น ละเว้นสิ่งชั่วทำแต่ความดี แสดงว่าคนนั้นมีมโนธรรมที่เข้มแข็ง แต่ว่าถ้าหากว่าจิตใจนั้นแม้ว่าจะได้รับฟังธรรมะทุกอาทิตย์หรือทุกวันพระถ้าเป็นพี่น้องชาวพุทธ แต่ว่าจิตใจนั้นปิดเหมือนโอ่งที่ตั้งอยู่กลางแจ้ง ฝนตกหนักขนาดไหน ถ้าโอ่งนั้นปิดฝา ก็ไม่มีน้ำเข้าไปในโอ่งสักหยดเดียว เหมือนจิตใจที่ปิด จะเทศสอนอย่างไร จะมีเสียงธรรมะอย่างไร จิตใจนั้นก็ยังแห้งแล้ง จิตใจที่ไม่ได้รับการอบรมด้วยธรรมะ จิตใจนั้นจะไม่มีเสียงมโนธรรม หรือมีแต่เป็นเสียงมโนธรรมที่แผ่วเบา และเป็นเสียงมโนธรรมที่ไม่สามารถสู้ได้กับความโลภความโกรธความหลง ไม่สามารถสู้ได้กับความอยาก ไม่สามารถสู้ได้กับความต้องการใฝ่ต่ำของคนคนนั้น เพราะนั้นเสียงมโนธรรมก็แพ้ไป คนคนนั้นก็ทำบาป คนคนนั้นก็ทำชั่ว ก็คือชั่วจนชินน่ะนะ ชั่วจนชินก็คือจนไม่รู้สึกว่าผิดอ่ะ เราทุกคนมีประสบการณ์ที่ตัวเองทำสิ่งที่ไม่ดีแล้ว รู้สึกผิดใช่ไหมครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า guilty guilty คิดถึงทีไรแล้วไม่สบายใจ แม้ว่าจะไม่มีคนอื่นเห็น แต่ตัวเองรู้ นี่คือเสียงมโนธรรม เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องไตร่ตรองทุกวัน จะต้องทำให้เสียงมโนธรรมของเรานั้นเข้มแข็งและเตือนเราได้ ประการต่อมาก็คือว่าจิตใจที่ขัดเกลาด้วยธรรมะ จิตใจนั้นจะมีหิริโอตตัปปะ วันนี้มีพี่น้องชาวพุทธมานั่งฟังอยู่ด้วย คำว่าหิริโอตตัปปะ ก็จะคล้ายๆกับเสียงมโนธรรม หิริแปลว่าความละอายต่อบาป โอตตัปปะก็คือความเกรงกลัวต่อบาป เพราะนั้นจิตใจที่ถูกขัดเกลาด้วยธรรมะ จิตใจนั้นจะมีหิริโอตตัปปะ ก็คือจะมีความละอาย และจะมีความเกรงกลัวต่อบาป ละอายนะครับ ละอาย เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับการขัดเกลา เพราะเวลาที่เราสอนเด็ก เวลาที่เราอบรมเด็ก เวลาที่เราทำโรงเรียนคุณธรรมเนี่ยเราจึงใช้คำว่าอบรมบ่มนิสัยขัดเกลา ขัดเกลาอะไร ขัดเกลาความโลภความโกรธความหลงของเขา ขัดเกลากิเลสตัณหาของเขา ให้เขาได้มีใจที่หน้าบาง เออ ใจมีหน้าเลยนะ ไม่ใช่ใจที่หน้าหนา ห้าห่วงทนหายห่วง ไม่เคย ไม่เคยละอายเลยที่จะโกง ไม่เคยละอายเลยที่จะเอารัดเอาเปรียบคนอื่น ไม่เคยละอายเลยที่จะคอร์รัปชัน ยิ่งเป็นต้นคนที่มีอำนาจหน้าที่ตำแหน่ง ใหญ่โตในบ้านในเมือง หรือในองค์กร คิดว่าฉันจะทำอะไรก็ได้ ฉันจะโกงยังไงก็ได้ ฉันจะคอร์รัปชันยังไงก็ได้ อันนี้แสดงว่าไม่มีหิริโอตตัปปะ ไม่มีความเกรงกลัวและไม่มีความละอายต่อบาป เพราะนั้นคนเราถ้าไม่มีความละอายแล้วเนี่ยนะ ก็ทำชั่วได้ทุกชนิด ภาษาอังกฤษใช้คำว่า absolute power corrupt absolutely ก็คือยิ่งมีอำนาจเบ็ดเสร็จ ยิ่งโกงแบบเบ็ดเสร็จ นะ absolute power corrupt absolutely เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก เราอย่าไป ยกย่องเชิดชู อย่าไป ชื่นชมไอ้คนที่ มีหน้ามีตาในสังคม แต่เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วเหมือนโลงศพ เราเห็นโลงศพไหม เห็นบ่อยนะ ส่วนมากเวลาเขาทำโลงศพแล้วจะทำสวยใช่ไหม คุณพ่อก็กำลังทำโลงศพอยู่เหมือนกัน ก็ทำสวยแหละ โลงศพมองข้างนอกนี่สวย ข้างนอกสุขใส ข้างใน ตัดติ้งโน <laughs> ข้างนอกสุขใส ข้างในโสโครก นะ เพราะฉะนั้นชีวิตมนุษย์นั้นอย่าได้เป็นแบบนั้น นะ เอาละที่สุดแล้วก็อยากจะสรุปว่า ให้พี่น้องได้นำข้อคิดในวันนี้ไปไตร่ตรองก็คือหนึ่ง อย่าตัดสินหนังสือจากปก อย่าตัดสินคนจากตำแหน่งหน้าที่หรือรูปลักษณ์ภายนอก เพราะว่า มันเป็นเพียงเปลือกหรือกระพี้ ซึ่งเป็นเพียงมายา แต่จงดูให้ถึงแก่นแล้วจะรู้ว่า ของจริงคืออะไร ประการที่สอง อย่าชำระหรือ ตกแต่งตนเองแต่ภายนอกด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นวัตถุ แต่จงตกแต่งจิตใจของตนด้วยคุณธรรม ได้แก่ความรักความเมตตา ความซื่อสัตย์ ความกตัญญู และอยู่อย่างพอเพียง นี่คือแก่นแท้ของคน ประการที่สาม อย่าปฏิบัติ อย่านับถือศาสนา ในระดับพิธีกรรม แต่จงนับถือศาสนาในระดับคุณค่า ระดับคุณค่าก็คือว่าเอาคุณธรรม ของ ศาสนา คำสอนของศาสนา คำสอนของศาสดาไปปฏิบัติ ในชีวิตให้เกิดคุณค่า ประการสุดท้าย อย่าให้ความสำคัญกับเปลือกหรือกระพี้ แต่จงสนใจแก่น และพัฒนาตนเองให้ถึงแก่นอย่างเป็นรูปธรรมตลอดไป ขอพระเจ้าอำนวยพร เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
จงรักซึ่งกั และกัน ดังที่เรารักท่าน